ครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งในหัวข้อของ Break-Even Point นะครับ หรือว่าจุดคุ้มทุน ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องจุดคุ้มทุนเนี่ย เพื่อนๆต้องเข้าใจสมการนี้เป็นอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือสมการ profit นะครับ เท่ากับ revenue ลบ cost นะครับ profit ที่จุดคุ้มทุนเนี่ยก็คือหมายความว่ากำไรเราเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ส่วน revenue กับ cost เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากันที่จุดคุ้มทุนนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่ามันเท่ากันได้ยังไงนะครับ ก็ เริ่มกันเลยนะครับ ที่จุดคุ้มทุนเนี่ยเราให้ profit เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ให้ revenue มีค่าค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็ลบกับ cost นั่นเองนะครับ เมื่อ profit เป็นศูนย์แล้วเนี่ย ถ้าเราเพื่อนๆย้ายข้างแล้วก็จะได้ว่าเป็น revenue มีค่าเท่ากับ cost นั่นเองนะครับ ครับ อ่า ในส่วนของ revenue นี้นะครับ revenue เนี่ยมันมาจากอะไรบ้าง มันก็มาจากราคาขายสินค้าของเรา ถ้าเราทำร้านธุรกิจชานมเนี่ยก็คือราคาขายชานมนะครับ คูณกับ อ่า quantity หรือว่าปริมาณ ปริมาณของชานมที่เราขายนะครับ ส่วน cost เนี่ยก็จะแยกออกเป็นสองอย่างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของ fixed cost นะครับ ก็จะเป็นพวก ค่าใช้จ่ายที่มันไม่แปรผันตามจะปริมาณนะครับ แล้วก็ variable cost ที่เป็นแบบค่าใช้จ่ายที่มันแปรผันตามปริมาณ ยิ่งเราขายชานมมาก variable cost ก็ยิ่งมากแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ธุรกิจที่เราจะยกตัวอย่างก็คือธุรกิจการขายชานมนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำร้านขายชานมเนี่ยก็ต้องเข้าใจสมการนี้เลยนะครับ โดย หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยก็คือราคาขายชานมนะครับ คูณกับปริมาณชานมก็คือ Q นะครับ จับไปเท่ากับ Fixed Cost บวก Variable Cost นะครับ Fixed Cost เราก็จะให้เป็น พวกค่าที่ดินนะครับ อ่า ค่า ค่าที่ดินนะฮะ เราก็ตีกลมๆสักค่าที่ดิน สามหมื่น นะครับ แล้วก็มีค่าจ้างพนักงานนะครับ จ้างพนักงานเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมี Fixed Cost อยู่ที่ ห้าหมื่น ซึ่งไม่ขึ้นกับจำนวนแก้วชาที่เราขายนะครับ เราก็จะลงไปเลยว่า โอเค Fixed Cost เรามี ห้าหมื่น นะ นะครับ เสร็จปุ๊บ ต่อมา ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า variable cost นั่นเองนะครับ ซึ่ง variable cost เนี่ยก็คือมันจะขึ้นตาม ปริมาณจำนวนชานมตามแก้วที่เราขาย ยิ่งเราขายมาก variable cost ก็จะยิ่งมากนะครับ ก็จะมีพวกแก้ว พวกหลอดนะครับ แล้วก็พวกแบบเนื้อ เนื้อชานะครับ แล้วก็มีพวกเป็นแบบน้ำตาลนะครับ ซึ่งถ้าเราจะทำธุรกิจชานมเนี่ยเราก็ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำตาลนะครับ ก็ให้อยู่ที่ประมาณ สิบ แล้วก็คูณกับ quantity ก็คือ Q นั่นเองนะครับ เมื่อเราได้สมการที่เป็น revenue เท่ากับ cost แล้วนะครับ ตัวหน้าเนี่ยคือ revenue นะครับ ตัวหลังก็คือ cost cost ก็จะแยกเป็น fixed cost variable cost นั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น revenue นั่นเอง อย่างที่ผมได้บอกไป แล้วก็ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็น cost นะครับ ซึ่งแยกได้เป็นสองฝั่งนะครับ ดังนี้ เมื่อเราได้สมการสองฝั่งแล้วเนี่ย เราก็ย้าย อ่า สิบ มาลบกับ หนึ่งร้อยสิบ ที่เป็นตัวตั้งนะครับ พอลบเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะย้ายข้างจนมันได้ค่า Q ออกมานะครับ ซึ่งเมื่อเราย้ายข้างแล้ว เราก็จะได้ว่าค่า Q เนี่ยมันก็คือ ห้าหมื่น นะครับ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย นั่นเอง Q ที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นปริมาณแก้วชานมที่เราขายนะครับ ถ้าเราขายที่ ห้าร้อย แก้วเนี่ยเราก็จะถึงจุดคุ้มทุนแล้วครับ มันหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าที่ปริมาณ ห้าร้อย แก้วของเราอะครับ ถ้าเราขายไป ห้าร้อย แก้วเนี่ย เท่ากับว่าเราเนี่ยมีรายได้นะครับ เท่ากับต้นทุนนะครับ แล้วก็แสดงว่าเป็นจุดคุ้มทุนนั่นเอง แล้วก็ที่ ห้าร้อยสิบ แก้วนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้กำไรนั่นเองนะครับ แล้วคำถามก็คือ แล้วที่ปริมาณ อ่า สี่ร้อยเก้าสิบ แก้วล่ะ เราจะได้กำไรหรือว่าเราจะขาดทุน คำตอบก็คือขาดทุนนะครับ เพราะว่ามันไม่ถึงจุดที่เราเรียกว่า อ่า break even point ก็คืออยู่ที่จุด ห้าร้อย แก้วนะครับอ่า ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าที่ ห้าร้อย แก้วหรือว่า break even point เนี่ย รายได้จะเท่ากับต้นทุนนะครับ แสดงว่าที่จุดนี้เนี่ยกำไรเป็นศูนย์นะครับ อย่างที่ผมได้กำชับไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับ ก็ถ้ามากกว่านี้ก็คือกำไร น้อยกว่านี้ก็คือขาดทุนครับ ก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าถ้าเพื่อนๆได้รับชมคลิปนี้แล้วเนี่ย ก็จะสามารถคิดคำนวณ หา break even point ได้นะครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้นำเสนอเนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ